รีวิวผลพิษนะครับจะมี skill อะไรบ้างใช้ยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะแต่ก่อนไปดูนะครับตอนนี้พี่เปิดเซิร์ฟ V ให้เล่น2เซิร์ฟนะครับแลกกับการที่ทุกคนไปโหลดเกม Eggyparty ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่หน่อยนะครับเราจะได้มีเงินเปิดเซิร์ฟเพิ่มนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อแคลนกับกางเกงแคลนด้วยนะฮะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ผลพิษเลยนะครับว่าจะใช้ยังไงบ้างและมี skill อะไรบ้างนะฮะผลพิษนะครับมีทั้งหมด5 skill นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีหลอด Fury Meter นะครับอันนี้เป็นหลอดความโกรธนะครับเอาไว้ใช้กับ ulti นะครับหลอดนี้นะฮะแล้วก็ passive ของผลพิษนะครับก็คือทุก skill นะครับจะทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ skill แรกนะครับปาพิษนะครับกดตัว Z ค้างนะครับมันจะปาไปเห็นนะอันนี้คือ passive นะครับทุก skill เนี่ยมันจะมีไอพิษพิษอย่างเงี้ยเป็นบ่อพิษอย่างเงี้ยไหลออกมาครับโอเคต่อไปนะครับ skill ที่2นะครับเป็น skill บินนะครับ เราจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรดีวะเรียกมังกรพิษได้ไหมเรียกมังกรพิษแล้วกันนะ <laughs> ไอเนี่ยมันไม่ใช่แค่บินได้อย่างเดียวครับเห็นตัวที่เรายืดๆยาวๆปะมันเป็นพิษเว้ยทุกคนเนี่ยถ้าเราผ่าน monster มันจะโดนพิษจนตายโคตรโหดแต่เราจะโดนขัดได้นะครับด้วยการโดนตีหรือโดน skill เนี่ยแหละโดน skill ไหมมันไม่ใช้ก็ไม่โดนนะฮะเนี่ยแหละมันจะโดนจนตายโอเคโดนขัดแล้วครับแล้วเวลาเราโดนขัดหรือเวลาเราหยุดนะครับจะมีระเบิดพิษปุ้งออกมาทีหนึ่งนะครับก็ damage ไม่แรงมากแต่ทำให้ศัตรูกระเด็นนะฮะโอเคต่อไป skill ที่3นะครับ skill ตัว X นะครับกดตัว X ใส่ที่เป้าหมายนะครับเราจะเรียกลูกบอลพิษออกมากลมๆนะครับแล้วก็ปล่อยไปพิ้วเป็นพิษ3ลูกเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีบ่อพิษอย่างเงี้ยนะครับทุก skill มันจะมีบ่อพิษแบบนี้นะครับเป็นความสามารถพิเศษของผลพิษนะฮะโอเคต่อไปนะครับ skill ที่4นะครับ Toxic Fog นะครับก็คือหมอกพิษนั่นเองครับแต่ skill นี้ไม่มีไอ้บ่อพิษร่วงลงมานะครับเพราะมันเป็นหมอกอ่ะมันหมอกพิษอ่ะแต่แรงว่ะคือผลพิษอ่ะ damage มันจะไม่ได้มาทีเดียวนะครับมันจะค่อยๆมาค่อยๆมานะฮะแต่มันจะแรงมากผมใช้ PVP โหดมากเลยไอ้ผลเนี่ยเดี๋ยวลองใช้หมอกอีกทีดิ damage จะเท่าไหร่ โอเคตัวหนึ่ง damage เท่าไหร่วะเอา โหเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ5,000ป่ะมันไม่โดนนะเมื่อกี้ไม่โดนเฉยเลย <laughs> นี่มัน hitbox กากจังวะโอเคนะฮะเมื่อเราเก็บไอ้หลอด Fury Meter ตรงนี้เต็มแล้วนะครับถึงตาของ ulti แล้วฮะกดตัว V ครับเราจะแปลงร่างเป็นมังกร3หัวนี่ครับมังกรพิษนะฮะหน้าตาน่าเกลียดดีเหมือนกันนะฮะและทุก skill ของเราจะเปลี่ยนไปนะจะเปลี่ยนไปเลยนะกดตัว Z นะครับเราจะปาบอลแต่ปาเยอะขึ้นครับนี่ปาบอลพิษเข้าไปแล้วไอ้บ่อพิษนี่ก็จะเยอะขึ้นนะครับบ่อเยอะขึ้นแรงขึ้นนะครับต่อไป skill บินปั๊บ นี่เห็นไอ้แดงๆ3อันปะถ้าเราหยุดอะมันจะพุ่งใส่ศัตรูนะครับ ปัง เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันจะมีแดงๆพุ่งใส่ศัตรูนะครับเดี๋ยวใช้อีกทีหนึ่งจะมีแดงๆพุ่งใส่ศัตรูนะครับ ปุ๊บ พิ้วเอ้า อย่างแรงที่ปลาย 8,000 แต่น่าจะโดนหลายตัวนะเมื่อกี้โอเคต่อไป skill ตัว X นะครับปื๊ดใช้เหมือนเดิมครับแต่บอลใหญ่ขึ้นแล้วก็พิษเยอะขึ้นแรงขึ้นครับดูดิชิบอกไปเลยต่อมานะครับ skill highlight เลยอันนี้แบบไฮไลท์จริงๆนะไอ้ Toxic Fog นะเมื่อกี้หมอกพิษมันยังกระจอกกระจอกใช่ป่ะนี่เลยนะครับ ulti ของร่างแปลงนะครับกดตัว C ปุ๊บค้าง ผลพิษเจ๊เท่ โอ้โหอลังการจัดดู skill ดิโอ้โหตายอย่างเดียวสำลักกับ <laughs> เฮ้ยก็ชอบเลย skill เนี้ยก็คือผลพิษเนี่ยมันจะมี skill 2ชุดนะครับชุดที่เป็นคนกับชุดที่เป็นมังกรพิษนะครับไอชุดที่เป็นมังกรพิษเนี่ยโหดชิบหายเลยนี่ตัว C เนี่ยโหดจริงดูดิโอ้โหฝนพิษนะครับโอ้โหเป็นไง ตายยังเขียดผมบอกเลยว่าตายยังเขียดนะ <laughs> ปั๊บ คือร่างแล้วเดี๋ยวเรามาทวน skill กันอีกทีนะฮะ skill ร่างคนนะครับอย่างแรกก็คือปาพิษไปครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแรงมากแล้วบ่อพิษก็น้อยนะฮะ skill 2นะครับปื้อชาร์จแล้วก็ปล่อยบอลพิษไป skill ต่อไปนะครับ skill บินนะครับอันนี้นี่อันนี้บินได้นะแล้วก็นี่ วนรอบตัว monster นะครับจะติดพิษนะฮะแล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็จะระเบิดปุ้งกระเด็นไปเลยฮ่าตายไปเลยไอเวนโอเคต่อไปครับ Toxic Fog นะครับปุ๊บ เดี๋ยวลองไม่โดนตีเหมือนโดนตีแล้วมันจะหยุดอะโอเคเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะเท่าไหร่อ้าวโอ้โหมันใกล้จังวะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่โดน <laughs> มันแปลกๆว่ะ hitbox ต่อไปนะ skill สุดท้ายนะครับพระเอกของเราตัววีครับปั๊บแปลงร่างเป็นมังกรพิษนะฮะแล้วก็เวลาใช้ skill อื่นจะทำให้ skill มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนี่บ่อพิษแม่งเต็มเลยเวน <laughs> กดตัว V วุดชัดแล้วก็กดตัว C ครับ นี่หมอกพิษนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างจัดนะฮะมันมี skill พิเศษอีก skill นึงด้วยมันก็ไม่ได้พิเศษนะแค่เรากระโดดเนี่ยสูงๆน่ะแล้วลงมาตรงพื้นอ่ะมันจะมีพิษกระเด็นกับตัวเราเห็นปะสามบ่อ <laughs> น่ารักปะกระโดดใหม่กระโดดใหม่ยิ่งสูงยิ่งเยอะป่าวะเกี่ยววะเมื่อกี้สามบ่อนะเอากดมาสูงเลยปึ้งโอเคสามบ่อ <laughs> โอเคประมาณนี้กันนะครับการรีวิวผลพิษนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย